เน็ตไอดอลกัมพูชาประกาศจะแต่งงานด้วยหากใครล้มบัวขาวได้งานนี้ทัวร์ลงเพียบ เรียกได้ว่าก็เป็นศึกที่ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะคะจากจุดเริ่มต้นที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ปี 2023 และก็ได้ประกาศเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์จนทางสหพันธ์มวยไทยนานาชาติไม่เห็นด้วยว่าจะให้มีการเปลี่ยนชื่อกีฬาชนิดนี้พร้อมทั้งประกาศว่าหากชาติไหนจะส่งนักกีฬาเข้าการแข่งขันรายการดังกล่าวจะถูกแบนจากแมตช์ที่องค์กรรับรองโดยทางประเทศไทยนะคะก็จะไม่มีการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเช่นเดียวกันงานนี้ก็เลยกลายเป็นศึกข้ามชาติกันเลยทีเดียวแถมยังมีคนดังอย่างบัวขาวบัญชาเมฆก็ถูกเคลมว่าเป็นคนกัมพูชาจนเจ้าตัวต้องออกมาเคลียร์ให้กระจ่างพร้อมทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้ไปออกงานอีเวนต์และก็ได้เปิดใจถึงเรื่องการเปลี่ยนชื่อกุนขแมร์ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรหากทางกัมพูชาจะเปลี่ยนชื่อเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาซึ่งมวยไทยก็ถือว่าเป็นเจ้าต้นตำรับเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนอกจากนี้ก็ยังเจอกับรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมทั้งแชร์ข่าวของบัวขาวว่าถ้าหากนักชกกัมพูชาคนไหนสามารถเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆได้ก็จะมีรางวัลเป็นบ้านพักรถและเงินอีก10 ปีจนบัวขาวก็ได้มีการออกมาถามถึงค่าตัวที่บัวขาวได้ไปขึ้นชกในรายการ World Fight Tournament ที่ยังคงค้างจ่ายอยู่อีกจำนวน 2.2 ล้านบาทหลังจากนั้นนักกีฬากุนขแมร์ตำนานของกัมพูชาก็ได้โพสต์ท้าบัวขาวให้ขึ้นชกหากพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกมาก่อนต่อมานะคะในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเน็ตไอดอลกัมพูชาที่ใช้ Facebook ชื่อว่ายาดายาดาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวประกาศกลางโซเชียลว่าจะแต่งงานกับนักมวยที่สามารถเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆได้โดยไม่เอาค่าสินสอดสักบาทเดียวจะเคารพและดูแลคุณไปตลอดชีวิตสำหรับยาดาเธอมีผู้ติดตามใน Facebook ประมาณ 20,000 กว่าคนและก็มีไลฟ์สไตล์การถ่ายรูปกับสถานที่สวยๆเหมือนเน็ตไอดอลทั่วไปนอกจากนี้เธอก็ยังมีละครที่เคยแสดงอีกด้วยและโพสต์ดังกล่าวงานนี้กลับกลายเป็นทัวร์ลงเน็ตไอดอลสาวอย่างหนักเลยทีเดียวทั้งมีการมองว่าต้องการทำจริงๆหรือต้องการเกาะกระแสบัวขาวกันแน่หรือแม้แต่ว่านี่เหรอเน็ตไอดอลยัดเยียดความเป็นภรรยาให้และล่าสุดเธอก็ได้ลบโพสต์นี้ออกไปแล้วแต่โพสต์อื่นๆของเธออย่างเช่นท่านภูมิใจที่ได้เกิดในแผ่นดินเขมรที่ยิ่งใหญ่ไปไหนมาไหนไม่เคยลืมถิ่นเกิดเดิมก็ทัวร์ลงหนักด้วยเช่นกันหลังจากเรื่องราวดังกล่าวทางบัวขาวบัญชาเมฆก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดในเรื่องนี้และก็ยังไม่มีการตอบรับคำท้าจากนักชกจากกัมพูชา